นมมันไม่กินมันบอกมันจะกินเนื้อมันเรียกให้ผมเข้าไปในถ้ำแต่ไม่เข้าไปนะก็เลยรอพี่ตั๊กดีกว่า ไม่ไหว
เอาจะพลือเดือมา เฮ้ย จิตละ
ผมจะล้ม เหมือนมันมันจะช่วยพี่ขึ้นไปนั่นน่ะ มันไม่ดุนะเฮ้ยเฮ้ย มันดุนะพี่
ขอดูเฉยนะห้ามทำร้ายนะ นี่นะพี่ เฮ้ย อย่าดิ คืออะไรไม่รู้ว่าพี่ตอนเนี้ย ก็สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะตอนนี้นะผมเนี่ยกำลังเดินทางขึ้นไปหาน้องจินดาที่ถ้ำกอลัมนะพี่อืม คือจินดาเนี่ยบอกผมว่าจะมาถ้ำกอลัมนะแต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่ว่างนะผมก็บอกเดี๋ยวผมจะรีบตามน้องขึ้นมานะครับผมอ่าผมบอกน้องไว้อย่างนั้นนะ ก็เลยต้องรีบตามน้องขึ้นมากลัวว่าน้องเนี่ยจะเป็นอันตรายนะเพราะว่ามาทำนี้คนเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายเลยวันนี้ก็เลยรีบตามขึ้นมาแต่ก็มืดนะพี่มืดมากเลย นะเริ่มมืดละ อ่าก็เลยเตรียมไฟที่ไม่ใช่มาดีนะผมเตรียมไฟฉายมาด้วยก็คือเผื่อมันมืดตรงนี้แหละ ก็กล่าวว่าตกอ่ากล่าวไว้ว่ามันน่าจะ ต้องมืดพอดีนะ โอเคตอนนี้ผมนะเดินทางใกล้ถึงแล้วแล้วก็ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงร้องอะไรสักอย่างอยู่ข้างในถ้ำนั่นแหละ อืมไม่รู้ว่าจินดายังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่มั่นใจเดี๋ยวจะรีบขึ้นไปดูกันนะว่าใช่จินดาหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นกอลัมที่ร้องนะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันไป เดี๋ยวเรารีบไปก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้เริ่มมืดมากละ ผมได้ยินเสียงนะพี่ ได้ยินเสียง ผมไม่รู้ว่าใช่จินดาหรือเปล่านะ อ่ามีแสงไฟอยู่ มีแสงไฟปะ พูดอาจจะ กระตุกกระเล็กนะต้องขออภัยพี่นะเพราะว่าผมเองก็ยังรู้สึกว่าเหมือนจะมีไข้ขึ้นด้วยแหละอ่ะเนี่ยเออ เป็นไงบ้าง
ได้ยินเสียงแล้วก็
อดเดือดเนี่ย เป็นไงบ้าง
พอดีแล้วที่มา
ทำไม
ไฟฉายก็เริ่มไม่สว่างแล้ว
ไม่ทำแล้ว
แบตเสื่อม เจออะไรบ้างระหว่างทาง
ไม่เจออะไรแต่เมื่อกี้ขึ้นมาอะไรร้องวะ
ได้ได้ยินเสียงกรีดร้องใช่ไหม
ได้ยินเสียงร้องอยู่อะไรร้องเมื่อกี้เนี่ย
ที่นี่ น่าจะเป็นแม่กอลัมที่แต่ว่าแม่กอลัม
ฮะ มีแม่ด้วยเหรอ
ใช่ เมื่อกี้เข้าไปมันจะหลอกล่อให้กินขนมมันไม่กินมันบอกมันจะกินเนื้อมันเรียกให้ผมเข้าไปในถ้ำแต่ไม่เข้าไปนะก็เลยรอพี่ตั๊กดีกว่า
เอ้ย ใช่เปล่า
ไม่ไหวมันร้องแบบว่า
เป็นตัวแม่เหรอ
ตัวแม่มันร้องแบบมันเสียใจแต่จริงๆไม่ได้เสียใจเหมือนมันหลอกล่อให้เราเข้าไปเหมือนกับว่ามันให้เราเข้าไปดูลูกมันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าตายจริงหรือเปล่าทุกคน
เอ้ยเอาดีๆไม่ใช่มันมีตัวพ่อเลยนะตัวพ่อตัวใหญ่มากนะตัว
มีหลายตัวแต่ว่าน่าจะอยู่ในถ้ำทั้งหมดพี่ แต่ว่ามันไม่กล้าเข้าไม่กล้าลงมาข้างล่างนะเรียกมันลงมานะเห็นไหม
ไอตัวนี้ลักษณะเป็นไงวะ
ใช่ใช่
ตัวใหญ่ปะตัวมันใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่มากแต่ว่าตัวนี้ดำเมี่ยงเลย
ต้องไปดูต้องไปดู
ไปพี่ไปดู
เพราะผมอ่าเคยเจอตัวพ่อมันอยู่
คือก็ไม่ยอมทำนี้ไม่เคยใส่เสียงเติมเนี่ย
อ่า ไปไปลองไปดู
ต้องดูคนเนี่ย เข้าไป
ไปทุกคนจินดาเนี่ยมาก่อนผมได้พักหนึ่งนะแล้วก็เหมือนว่าจะ เจอแม่กอลัมอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะพี่พี่ แต่ผมไม่รู้ว่าอ่าที่จินดาเอ้ย ผมไม่รู้ที่จินดาเห็นเนี่ยมันเป็นตัวแม่ตัวแม่ตัวพ่อกันแน่นะ เพราะผมเนี่ยเคยเห็นพ่อนะตัวมันใหญ่มาก ได้ยินได้ยินได้ยิน ไป อันนี้ไปดูลองมาดูแล้วใช่ป่ะ ลองไปดูแล้วใช่ไหม
ใช่เราก็ดูแล้ว
ได้ได้เข้ามาในถ้ำป่ะ
ไม่เข้าไม่เข้าเพราะว่ามัน
อันตรายเอออย่าไปเข้า
มาคนเดียวอันตรายพี่
อย่าไปเข้าอย่าไปเข้า อันตรายมาก
มันท้าค่ะแล้วพี่
เฮ้ย
มีการหัวเราะเยาะเย้ยแล้วตอนแรกมันร้องไห้
อ๋อ ระวังระวัง เริ่มมืดเลยนะมันไม่ได้ทำอะไรใช่ป่ะ
ไม่ทำอะไรแล้วถ้าเราเข้าไปอ่ะมันอาจจะทำ
ทำฟังไหน
เจอไหมพี่ได้ยินเสียงไหม
เอาจะพลือเดือนมา เฮ้ย
เจอไหมเจอไหมพี่
จิตละ
ดำเมี่ยงนะ
เออมันบอกอันนี้ดูเมื่อเมื่อเมื่อ
ใช่
เออตัวเออไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้นั่นตัวแม่มันตัวนี้
ฮะ
ตัวแม่มันมั้งเพราะที่เห็นตัวพ่อมันอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่กว่านี้เยอะเลย
เนี่ยเจอครั้งแรกเหมือนกันพี่
โอ้ตัวโคตรใหญ่เลยว่ะ
มันเรียกให้
มันเรียกขึ้นไปละ อันตรายวันนี้ดูเหมือนไม่ค่อยดุนะ
เออแต่แต่ว่ามันดูเหมือนไม่ค่อยดุ
มันเชื่องป่ะ เชื่องป่ะ อ่า
แต่มันก็ไม่ได้ทำร้ายหนูนะ
ฮะ มันให้ลงในถ้ำด้วยเพ่ จริงนะ
พี่ลองเรียกมันดูมันไม่กล้าลง
เฮ้ย
เป็นเราเราเรียกให้ลง
ปลาม ลงมานี่ดิ ลงมา ลงมานี่มา มา นี่เร็ว
ลงมาเร็ว
ลงมา มาเอาไม้เร็ว
มันเจ้าเล่ห์พี่
ทำไม
มันเจ้าเล่ห์มันเจ้าเล่ห์
ใช่
ที่เราเรียกมันมาไม่มา
ลงมานี่นะมันจะให้ขึ้นไป ขึ้นไปกูก็โดนดิ กินอะไรยังหิวป่ะ หิวไหม กินอะไรยัง ใจเย็นๆ กินอะไรยัง หิวว่า นะใครร้องวะ ลูกมันลูกมันนะ
มันบอกว่าอยู่ข้างในพี่ ตอนที่หนูมา
เจอป่ะมาถึงอ่ะ
ไม่เจอ แต่มันหลอกล่อให้เข้าไป
จะมาดูด้วยวันนั้นมากับน้องเบสนะเหมือนลูกมันจะทำร้ายสู้กันเองมั้ง
สู้กันเองใช่ไหม
อืม ในถ้ำเนี่ยในถ้ำเนี่ยดูอ่ะมันอยู่ในถ้ำเนี่ย
โอ้ยไม่กล้าเข้าไป
ดู อืม รับ ลูกอ่ะ ลูกอยู่ไหนอยู่บนอยู่ในถ้ำนั่นเหรอ โอ้ยเข้ามากินเลย
เอาไงพี่
มันบอกให้หลอกขึ้นไปดู มามาไอ้เยอะ ลองขึ้นดูจะได้ปะ
ถ้ามาลองเคยเนี่ย อุ้ยผมจะล้ม เหมือนมันมันจะช่วยพี่ขึ้นไปนั่นน่ะ มันไม่ดุนะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันดุนะพี่
นะมันจะลงมาฮะ
มันไม่กล้าหรอก
มันจะกัดกูเลย
พี่ไม่
ไปปะ
เจ้าเล่ห์
บ้าป่ะเรียกกูขึ้นไปพอขึ้นไปจะกัดกู ลูกอยู่ไหน มาดูลูกมึง ลูกเป็นไงบ้าง ลูกเป็นไงบ้าง ลองกินระเบิดดูไหม ลองน้ำไม่กินไม่กินหรอก
ลองลอง
กินน้ำเปล่า น้ำกินป่ะ จะขึ้นไป เอาเรียกก่อน ไม่กินหรอ กินน้ำเปล่า ไม่กินไหม ทำไมวะจินดา ขนมเปล่า ขนม
พี่ ให้มันลงจากถ้ำอ่ะ
ลงมานี่ลงมานี่ ขึ้นไปกูขึ้นไปมันกัดกูไหมเนี่ย
ทำไมให้เข้าทำไม่ต้องเข้าไหมพี่
ดู
มันทำอะไรอะ
เหมือนมันไม่ค่อยดุนะตัวเนี้ย
ใช่ใช่ไม่ค่อยดูเหมือน
ดูป่ะ ยากมีพี่กูนะกูขึ้นยากนะ
มันจะช่วยดึงแล้วน่ะ
นายนะดูลูกพาดูลูกดิ พาดูลูกดิ ไป เฮ้ย ไป เว้ย
ลงมาลงมาพี่ ถ้ามันเอาระเบิดสักลูกไหม
เอาได้ไหม ผักอุ้ยผับเลย
มากับพี่ตั๊กยังไงก็ปลอดภัยนะทุกคน
เอาเปล่า ฉันบอกว่าเอาไว้มา ไม่เอาไม่เอาดีกว่าไม่ปลาดีกว่า สงสาร ปลานะ แต่ปลาไปมันเป็นเรื่องอีกมันโกนหนักขึ้นมาอีก ใช่มันมีคนไม่เหรอ มันเข้าถ้ำไปแล้ว
นี่ขู่ไม่นี่
ฮะ
ขู่ไม่นี่
ชื่อจังวะเนี่ย
ขู่ไม่นี่
กูไม่มีเหรอ
พี่เหมือนมันเข้าไปในถ้ำมันนะ เอาไงต่อ
เอาทั่ว
ลูกเขาอยู่ข้างใน
ไม่เจอไม่เจอลูกใช่ไหม
ไม่เจอตอนเข้ามาไม่เจอแต่มันหลอกให้เข้าไปข้างในอ่ะ
เอามันกล้อง
อ่ะ
ทำยังไม่เข้ายังไม่เข้าอยู่อ่ะ
เดี๋ยวไม่เข้าไปดู
เผื่อว่าช่วยเผื่อว่า
โอ้โอ้โอ้จิบุเซอร์ไปจ้ะ
น้องเดีย
นาเสียนาเสียจ้ะ
ฮะเดือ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 เสีย
เดี๋ยวที่
ฮะ
เดี๋ยวที่
เอาไปจะขึ้นไปไหม เหมือนมันเรียกให้ขึ้นไปอะ
เข้าไปดูแค่ด้านล่างก็พอ
ด้านล่างเหรอ
เราจะขึ้นไปก็ได้
จะลองดูข้างในก่อน
มีอะไรก็เรียกกันนะ
เออเออไปเถอะ ว่าผมจะลองเข้าไปในถ้ำดูนะเห็นแม่มันเข้าไปในถ้ำเนี่ยแต่ว่าผมว่าผมไม่เสี่ยงเข้าไปดีกว่า หัวแม่มันจะลากผมไปกินได้นะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในถ้ำนี้ดูเพราะวันก่อนนะผมเห็น
มีอะไรก็ส่งสัญญาณนะ
เออ เออโอเคโอเคจินะดูนะ
โอเค
ผมไม่ได้เจอนะ ไอ้ไอ้สองตัวลูกกอลัมมันสู้กันในถ้ำนี้นะพี่ โหหินมันเปียกว่ะพี่ หินแม่งเปียกนะ โอ้ยยากเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะนะพี่เจอปะ พี่ดูนะเอ้ยมันเรืองแสงดู พี่ผมเจอบางอย่างนะมันเรืองแสงได้นะ อ่าผมไม่มั่นใจนะคืออะไร พี่ดูดิ โอ้พี่น่าจะเห็นนะ มันเรืองแสงได้เอ้ยเสียง เสียงอะไรวะเฮ้ย จินะ
มีอะไรพี่
กูเจอแล้ว
มีอะไร
ลูกมันอะ
ไหน เอาไปเปล่า
โน่โน่โน่เย็นเย็นมันกูกลัวนะ
มันนอนอยู่ใช่ไหม
นี่ไง กินอะไรอยู่วะ
เจอ
เจอเจอ เจอขาดปะ
เจอเจอเจอ
นี่มันกินอะไรไม่รู้ หนูไอ้กอลัม ทำอะไรอะ ฮะ กินอะไร กินอะไร ไม่ถูกไม่ถูกตัวนี้ไม่ถูกไม่ถูกตัวนี้คุยได้อยู่ กินอะไรกินอะไรหนูกินอะไร หืม อะไรให้กินเหรอ กินอะไรถือกล้องดิ
มันยังมีของที่กินได้อยู่นะ
นะ เอาไป ดูดิเอาถือถือขอฟังถือกล้องดิ มันมาให้กินอะไรดูดิอ่ะ ขอ
ดูเหนอะ
เฮ้ยมันกวนตีนว่ะ อืม มันจะให้ไม่ให้วะกีตาร์แบบไม่เป็น
เหมือนมันฟังรู้เรื่องนะพี่
อ้าวมันรู้เรื่องวะให้ไม่ให้ อย่าระเบิดมา ให้ให้ ให้นะ อย่ามีดเอาเอาเข้ามา
เอาเข้ามาอยู่ด้านหลัง
โอ้ยอย่ายิงดิ
ฮะฮะ
อย่าดิอย่าเล่นดิขอขอขอดูหน่อย
แป๊บหนึ่งนะ
อะไรอะไร อะไร
พี่เจอไหม
เจออะไร
เป็นลูกมันที่ผมเอ้ย เนี่ยพี่ถ้ามันโดนแสงจะไม่สว่างนะพอพอเอาไฟฉายออกอย่างเงี้ย
ไอ้น่าเหรอ
ใช่
กูสงสัยอยู่เหมือนกันมันคืออะไรมั้ง
จะถามพี่อยู่
กูเข้ามากูไม่ได้สังเกตเลย ไอ้กอลัมไอ้นั่นมันคืออะไร คืออะไร มันคืออะไรไอ้นั่นอะ เดี๋ยวกินดูก่อนนะมันคืออะไรวะจิดา นี่นะ คืออะไรวะ อะไรแห้งๆเนี่ยกินได้วะ
ไม่ต้องกินนะพี่
มันให้กินเลยเฮ้ย คืออะไรอะ ขอดูมั้งดิ กินดีกว่า คืออะไรไม่รู้พี่เหมือนผมเห็นมันกินอยู่นะ มันกินได้แล้วกินได้นะ มันมาให้ผมกิน
เฮ้ยเฮ้ยมันถือมันออกไปแล้ว
มีน้ำวะ รสชาติคนเหี้ยเลย
ในกระเป๋ามี
ผมชิบหายไปจ้ะ มันกินอะไรให้มึงให้มึงกินอะไรเนี่ย
หรือว่าจะเป็นเนื้อมันเองหรือเปล่า
มีใครไหม อะไรไม่รู้
พี่เนี่ยมันบีบแล้วไม่รู้เนี่ย
มันคืออะไรกูอยากจะรู้จริงเนี่ย โอ้สมบัตินะ ขอลองขอดูก่อนขอล้ำขอขอดูดิขอดูได้ปะ ให้ดูก่อนนะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับพี่ของเขา
ขอดูเฉยเราไม่เอานะ
อุ้ย
เดี๋ยวขอขอดูเห็นไหม มันเรืองแสงมา
เนี่ย อุ้ยถ้ามันโดนแสงเหมือนไม่เรืองแสงพี่
ขึ้นมา ขึ้นมา มามาไป คืออะไรไม่รู้นะเรามันได้เป็นสมบัติของมันไปนี่เดี๋ยวปิดไฟเลย
ปิดไฟ
นี่ผมไม่รู้นะพี่เจอป่ะ เฮ้ยนี่นี่นี่
อุ้ยจริงอะจริงอะ
เอาขึ้นไปเราจะไม่เอานะเพราะเป็นของของเขานะ
ใช่เอา
เราขอขอเขาดูเฉย คืออะไรไม่รู้นะพี่ นี่ผมตอนนี้คือปิดไฟอยู่นะ ขอดูเฉยนะห้ามทำร้ายนะ นี่นะพี่ เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าดิ คืออะไรไม่รู้ว่าพี่ตอนเนี้ย เราเจอบางอย่างที่มันนี่นะ
เปิดไฟ
แต่คืนไปแล้วนะ ไม่ใช่ของมันนะ เราก็จะไม่เอาแล้วผมไม่กล้าจะเอาแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่า ของของมันเนี่ยเพิ่งจะเจอกันนะ แอบดูนะ เราก็สังเกตไง เพิ่งเห็นนั่นแหละ
เดี๋ยวมัน
อันตรายอยู่แต่ว่าอย่าไปยุ่งมันดีกว่า มันกินอะไรเราก็อย่างเงี้ยเมื่อกี้นะผมสั่งเออผมไม่รู้นะ เพราะผมกินโดนเลยเอ้ย ไม่รู้เป็นเนื้อพวกเดียวกันหรือเปล่า เอาล่ะมึงกินอะไรเมื่อกี้นะ เมื่อกี้มึงกินอะไร เมื่อกี้ใช่แม่มึงไหม แม่มึงเหรอแม่มึงดุไหม แม่มึงดุอ่ะ กินอะไรอ่ะกินเนื้อไปเหรอ สุดกู ใกล้ใกล้ ไปขึ้นไป ถอยดีกว่า อย่ายุ่งของมันเลย ขอขอโล่งได้ไหม ไม่ให้ชาละ ขอคืนมันขอคืน ไปขึ้นไป น่าจะเป็นสมบัติของมันนะคิดว่าน่าจะเป็นสมบัติ ที่แม่มันให้ไว้นะแต่เมื่อกี้แม่อยู่ทำหมดจะเราออกกันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวถ้าแม่มันเข้ามาจะเป็นเรื่อง ใหญ่กว่าเดิมนะ ดูดีเอาไปดูดูด้วย เราเจออะไรบ้าง ดำดูไหมเออออกแล้ว โอ้โห
มาพี่
เออ โอ้โหลำบากอีก อืมลำบากเลยจ้ะ ดูแม่งออกไป ตอนนี้เจอแค่ตัวเดียวนะพี่ผมสันนิษฐานว่า อีกตัวน่าจะโดนเรียบร้อยแล้วแหละ ไม่รู้ว่ามันพวกนี้มันสู้กันนะเพราะว่าเกิดจากการแย่งอาหารกันหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้ไง แต่คิดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละอีกตัวนึง เจออะไรปะ
ไปเจอ
กลับไปน้ำมืดแล้ว
ไป
วันนี้นี่ไม่ได้มาทำร้ายอะไรหรือว่าอะไรมันนะแค่ กลับมาดูเพราะจินดาเนี่ยมันขึ้นมาก่อนเนี่ยผมก็เป็นห่วงน้องนะเฮ้ย ไม่เอาไม่เอา ให้เหรอ คือเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกล้องกูเฮ้ยกล้องกู เฮ้ยอย่ามาเบียดเลยมึง เฮ้ยเอากล้องกูมาเฮ้ย มันจ่าเจ็บวะ เฮ้ยกล้องกู เฮ้ยกล้องกูมา เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ยังไม่ได้เฮ้ยออกมา เฮ้ยกล้องกูมาขอขอคืน มา ขอขอกล้องคืน ขอขอขอ ขอเฮ้ย เอากล้องมา ขอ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  เฮ้ยมันจะถ่ายไป เอาดิ นะถือเขา อย่าอย่าสายมันแล้วกล้องกูสายมันแล้ว ขอขอกล้องคืนขอกล้องคืน อ่าเออ โอ้โห ส่องมันดิ ไอตัวนี้มันขี้เล่นจัดเลยอะ แย่งกล้องกูไป
มันเหมือนเด็กน้อยเลยอะ
เหมือนเด็กเลยนะ
กินข้าวไหม
กินอะไรยัง เฮ้ยอะไรผมมาไม่รู้พี่เหลืองแสงไงด้วย เดี๋ยวเซ็กเก็บใส่กระเป๋า เฮ้ย เสียงแม่มัน
เฮ้ยพี่ไม่ต้องเล่นกับมันตัวละ
ไปไปไป
เดี๋ยวแม่มันจะมาอีก
เดี๋ยวแม่มาใช่ไหม ครับแล้ว ทุกคนผมจะรีบขอตัวกลับกันนะเสียงแม่มันร้องฮะเรียกลูกแล้ว นะ
ได้ยินไหม
นะดีนี่ ไปมืดมากแล้วผมว่ากล้องนี้ก็สายไปไทยมาแย่เลยเมื่อกี้เนี่ยมันแย่งกล้องผมไปนะพี่ ไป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  จะได้แล้ว